สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิววันนี้นะครับช่างยนต์จะพามาทดสอบปืน EMG นะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับ จากค่าย ดับเบิลยู อี นะครับ ดับเบิลยู อี คือผู้ผลิตทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ตีแบรนด์นะครับ ที่เป็นแบรนด์ high-end นะครับ ก็จะใช้หน้ากล่องนะครับ เป็นโลโก้ของ EMG แล้วก็ในโมเดลนี้เราเรียกว่าโมเดล GLOCK สิบเจ็ด STARK Industrial นะครับ มีทั้งหมด สาม สี ใครได้ดูรีวิวอัปเดตสินค้าที่มาใหม่ของทางร้านเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นเจ้าตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดูอีกรอบนึงนะครับ กล่องเขาก็จะมาในรูปแบบแบบนี้นะครับ ปกแข็งๆตรงนี้นะครับ แล้วก็มี bubble นะครับ กันกระแทกอัดมาแบบนี้นะครับ ในกล่องเปิดมาเราจะเจอกับหนึ่งปืน แล้วก็แมกกาซีนนะครับ แล้วก็น็อต อุ้ย น็อตนี่เป็นน็อต อ่าสำหรับฝาหลังนะครับ เพราะตัวปืนเนี่ยเขาปาด ปาดสไลด์มาเพื่อให้ใส่ red dot ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ใครที่อยากใส่ dot ไอ เอ็ม อาร์ หรือ เอส อาร์ โอ นะครับ ก็สามารถเปิดฝาน็อตสองตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาลงวางติดตั้ง dot ได้จากตรงสไลด์บนของตัวปืนได้เลยนะครับ ตัวปืนก็จะใส่ซิลิโคนมาแบบนี้นะครับ จากโรงงานนะครับเพื่อนๆครับ จะออกแบบวิงวิงนิดนึงนะ ลื่นๆประมาณนี้ ฟิตฟิตหน่อยนะครับ ฟิตปืนนี้ฟิตเปี้ยเลยนะ fitting มาอย่างดีเลย ก็จากโรงงานมามีทั้งหมด สาม สีนะครับ นี่ก็คือสีแรกที่เราเปิดมาแล้วเจอเป็นสี two-tone นะครับ สี two-tone ก็ดำเงิน แล้วก็ตัวที่สอง เป็นตัวนี้นะครับ เขาจะใส่ถุงพลาสติกห่อมาด้วยนะครับ ตัวที่สองของเราจะเป็นสีดำล้วน สีดำล้วนนะครับ มีหลายคนอยากดูรีวิวตัวนี้นะ คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าทำรีวิวตัวนี้ให้หน่อย ก็เป็นตัวแรกแล้วก็ทำรีวิวแบบด่วนๆให้เลยนะครับ แม็กจะเป็นแม็กสีดำเหมือนกันหมดนะครับ เปิดมาก็จะมีอุปกรณ์เหมือนกัน มีปืนมีตัวน็อตให้น็อตสำหรับเปลี่ยนติด dot นะครับ จริงๆถ้าใครซื้อ dot พวกของ เอส อาร์ โอ ไอ เอ็ม อาร์ พวกนี้จะมีเขาจะมีชุดน็อตชุด dot อยู่ในตัวในตัวกล่องของ dot มาให้ด้วยนะครับ ตัวที่สามจะเป็นตัว two-tone เหมือนกันนะครับ แต่จะออกเป็นสีดำนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นตัวสีดำเนี่ย จะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว two-tone จะแพงกว่า สองร้อย จะเป็นอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท งานต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆครับ เป็นงาน high-end หรือเป็นงานเกรดพรีเมียมของเขาเลย ทางโรงงานเขาทำมาสีตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้กล้องค่อยๆจับทีละตัวให้ เพื่อนๆที่ดูรีวิวตัวนี้แล้วชอบนะครับ ชอบปืนสีไหนก็สามารถแคปหน้าจอได้นะครับ แล้วเดี๋ยวแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นนะครับ เพื่อนๆสามารถส่งภาพที่เพื่อนๆชอบสีที่เพื่อนๆชอบนะครับ เข้ามาบอกพวกเรานะครับ ทางแอดมินทีมงานที่ร้านก็คอยตอบแชทอยู่นะครับ ก็จะตอบอยู่เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ จะเรียกได้ว่าบางทีแอดมินเราอาจจะตอบจบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ว่าได้นะครับ โอเค ตอนนี้เรามีทั้งหมด สาม โมเดล ก็คือโมเดลเดียวกันเป็นโมเดลทรง Glock สิบเจ็ด นะครับ แต่มี สาม สี อันนี้จะเป็นสี two-tone นะครับ ด้านบนของสไลด์จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ปาดข้างขาวเป็นสีเงินมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ เฟรมดำ สไลด์เงินนะครับ two-tone ส่วนตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนนะครับ สีดำล้วน สีดำล้วนหมดเลย สไลด์เฟรมบนเฟรมล่าง จะมีแค่ท่อนะครับ ไอ้ปืนเจ้าสามรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆครับ จะมีแค่ตัวท่อบาเรลหรือว่าตัวชุดท่อทรงทอร์นาโดนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่เป็นแบบเดียวกันหมดนะครับแกเป็นท่อแบบเดียวกันหมดนะครับ ท่อซ้อร่องกีบมะเฟืองมานะครับ ลายทอร์นาโด ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้าด้านบนนี้จะเป็นสีเทานะครับ จะคุมโทนเป็นโทนสีเทา ถ้ามองดีๆจะเห็นเป็นสีเทา แล้วก็ด้านข้างปาดเป็นสีเงินเงามานะครับ ลำกล้องแบบเดียวกัน จะคล้ายๆมันเป็นโมเดลของ Sugg Industrial นะครับ ก็จะถ้ามันจะมีปืนยี่ห้อหนึ่งที่เป็นเป็นทรง Glock สิบเก้า สิบเจ็ด ในรุ่นของปืนจริงจะเป็นยี่ห้อของ Blue นะครับ Blue ที่อิสราเอลผลิตนะฮะก็จะผมจำขออภัยผมจำชื่อรุ่นปืนจริงไม่ได้นะ แต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนทั้งหมดนะฮะหน้าตาปาดการปาดสไลด์ลำกล้องหรือว่าลวดลายก็ออกจะออกคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ ตัวปืน เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ก็คือจะถ้าเป็นตัว two-tone ปาดข้างขาวเนี่ย มันก็จะแพงกว่ากันนิดนึงนะนิดนึง อุปกรณ์พร้อมเล่นครับเพื่อนๆครับ อุปกรณ์พร้อมเล่น จะมีตัวคือแก๊สเนี่ยบางทีเราที่ร้านเราจะใช้พักหลังมาเราจะใช้เป็นไดโน่นะครับไดโน่สองตัวนี้ แถมให้ลูกค้านะครับ ก็จะมีแบบ สิบสี่ เค จี กับ สิบสอง เค จี ก็คือเป็นแก๊สแรงทั้งคู่เลยนะครับ แก๊สแรงนี่ก็ยิงความแรงก็ สามร้อย บวกสำหรับปืนตัวนี้นะครับ ความแรงที่ประมาณ สามร้อย บวกนะ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูอีกทีนึงนะครับ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย บวก อ่าสองตัวนี้มีคนมักถามว่ามันต่างกันยังไง คือแน่นอนแหละต่างกันที่สีกระป๋องแล้วก็ฝานะครับ แต่ทีนี้จากที่ผมทดสอบทุกวันที่มีการแพ็คของกับทีมงานนะครับ ก็ยิงผ่านเครื่องวัดสองตัวนี้ จริงๆแล้วเรียกจะที่แทบจะเรียกได้ว่าไม่ต่างเรื่องความเร็วกระสุนนะครับ ก็พอๆกัน แต่ทีนี้เอาล่ะ คือเขาทำมาเป็นยี่ห้อไดโนพัทตัวนี้ก็ถือว่างานดีนะครับ กระป๋องสองกระป๋องนี้ราคาเท่ากันนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ผมก็เลยจะบอกว่าไม่ว่าเราจะจัดปืนจัดเซตตัวไหนให้คุณลูกค้าเวลาซื้อเซตเซตชุดใหญ่นะครับ ก็จะได้แก๊สไดโนนะครับ บางทีก็เป็นแก๊สลายพรางนะครับ เป็นแก๊สอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน คือแก๊สแรงนะครับ ก็กระป๋อง สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีหล่อลื่นนะครับซิลิโคนตัวนี้ที่โรงงานใส่มาเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะลื่นๆมันๆเนี่ย ก็คือมันใส่ซิลิโคนตัวนี้มานะครับเขาเรียกว่าสเปรย์ซิลิโคนหล่อลื่น ซึ่งสเปรย์ซิลิโคนหล่อลื่นของเราเนี่ยอ่ามันจะไม่เหมือนสเปรย์ซิลิโคนทั่วไปที่เขาขายกันอยู่นะครับ เพราะตัวนี้เราที่ร้านอ่ะ จริงๆแล้วผมต้องการให้เขาเปลี่ยนลายกระป๋องเปลี่ยนรูปแบบของกระป๋องไปเลย เพราะว่าเราสั่งผลิตนะครับ มีคำว่า บี บี กันอยู่ซิลิโคน บี บี กันนี่เห็นไหมครับ มี บี กันอยู่ คือทีเนี้ย โรงงานเขาบอกว่ามันเป็นแบรนด์ของเขาที่ไม่สามารถมันจดสีบัตรไปละไม่สามารถที่จะเปลี่ยนลายกระป๋องได้ดังนั้นเขาก็เลยเพิ่มคำว่า บี บี กันให้เราเพราะว่าเราขอไป นะครับแล้วก็มีรูปปืนสามารถหล่อลื่นปืน บี บี กันทั้งไฟฟ้าแล้วก็ปืนแก๊สให้นะครับ แล้วก็ของเราก็จะเป็นหลอดซิลิโคนติดกับหัวจุกแบบนี้เลยนะครับแบบนี้มาเลย โรงงานก็ทำให้มาค่อนข้าง work นะครับโรงงานของบอสนี่คือเราสั่งผลิตทีละเยอะๆ volume เราจะเยอะแล้วก็ตัวซิลิโคนของเราเนี่ยที่เราขายอยู่ที่ร้านเนี่ยเนื้อความเข้มข้นของซิลิโคนเนี่ยทางโรงงานบอกว่าเติมให้เฉพาะ บี บี กันเนี่ยเยอะเนื้อความเขาเรียกว่าความมันความหล่อลื่นเนี่ยก็จะไม่เหมือนสเปรย์ซิลิโคนทั่วไปที่ขายตามท้องตลาดนะก็คือเราจะจะมันกว่าจะลื่นกว่า ออกแบบมาเพื่อ บี บี กันโดยเฉพาะคือตัวน้ำยาข้างในก็จะเข้มข้นกว่านะครับแล้วก็ ตัวลูกกระสุน ศูนย์จุดสองศูนย์ เนี่ยหนึ่งถุงเนี่ยมี สี่พัน นัดนะครับ เราจัดให้ในเซ็ตก็คือถ้าคุณลูกค้าซื้อหนึ่งปืนในราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท แล้วเอาแต่ปืนนะเรามีค่าส่งทางเคอรี่เนี่ยบริการค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะก็จะเป็น เจ็ดพันแปดร้อย บาทแต่ถ้าเกิดใครเอา ลูกด้วยเอาแก๊สด้วยนะครับซิลิโคนด้วยนะครับแล้วก็มีตัวช่วยโหลดหรือ speed loader ที่เอาไว้โหลดลูกเข้า magazine แบบเร็วนะครับก็คือสี่ชิ้นเนี่ยซื้อเพิ่ม ก็สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ในราคานี้ทั้งหมดก็รวมกันแล้วเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทก็บวกเข้าไปกับค่าขนส่งอีกรวมน้ำหนักทั้งหมดนี้อยู่ประมาณสองร้อยนะครับก็จะเท่ากับ แปดพันหกร้อย บาท ถ้าเกิดเป็นอ่า แปดพันแปดร้อย บาทครับถ้าเกิดเป็นชุดพร้อมเล่นสีนี้นะสีเงินนี่ แปดพันแปดร้อย ถ้าเป็นสีดำเนี่ย แปดพันหกร้อย ถ้าเป็นสีเทาตัวนี้ก็ แปดพันแปดร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้สีที่ขายดี เป็นสีสองสีนี้ เพราะเราทำรีวิวอัปเดตสินค้าไปนะครับสีดำนี่ไม่ไม่ไม่รู้นะผมว่าสีดำเนี่ยคนเคยเห็นเยอะใช่ไหมแต่สีที่มันเป็นสีที่สวยและคนเลือกกันเยอะตอนนี้ก็จะเป็นสี two-tone ตัวนี้กับสีเทาตัวนี้ นะครับ ที่มีคนชอบค่อนข้างเยอะนะแล้วเราบอกก่อนเลยว่าที่ร้านเนี่ยเราได้ออเดอร์มารุ่นละ รุ่นละจริงๆเราออเดอร์ไปรุ่นละลังลังหนึ่งมีสิบสองนะครับเราก็จะได้มาแค่สีละหกตัวเท่านั้นนะมีไม่เยอะเพราะทาง dealer ผู้นำเข้าบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ต้องสั่งผลิตค่อนข้างใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานอันนี้ก็เกือบ หกเดือนนะครับที่ของจะเข้ามานะครับคือมีออเดอร์ไปก่อนแล้วนะครับแล้วเขาก็เอาเข้าไม่เยอะนะในไทยนี่ก็รู้สึกว่าจะเข้ามาแค่ สีละนะครับสีละสามลังเองนะลังก็มีไม่เยอะในไทยนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวพิเศษเนาะต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวพิเศษแล้วก็ราคาต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะดูแล้วแพงนิดนึงแต่มันเป็นตัวเอาล่ะงานพรีเมียมงานเก็บนะครับ แต่ผมคิดว่ามีหลายคนคงซื้อเอาไปลงสนามกันได้นะฮะถ้าไม่กลัวว่ามันจะเป็นรอยอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะแกะข้างในให้ดูก่อนตอนนี้เรารู้เรื่องราคาปืนแล้วก็เซ็ตราคาแล้วนะครับ ที่จะให้ดูภายในก็คือจะดูวิธีการปรับ hop up นะครับ การปรับ hop up แล้วดูข้างในไปพร้อมๆกันนะครับ ผมก็เพิ่งเคยแกะครั้งแรกเหมือนกัน ตัว frame นะครับ เดี๋ยวผมวิเคราะห์ทีละทีละนิดนะฮะ ตัว frame นะครับ เป็น frame ทรงก๊อกสิบเจ็ดนะครับ bevel หลังด้านหลังเนี่ยก็จะค่อนข้าง ให้ความรู้สึกว่าเวลา grip แล้วเป็น high grip grip ค่อนข้างสูงนะครับ ปุ่มปลดแม็กถูกเก็บมาเก็บมาเนียนกว่าเดิมนะครับ ถ้าเป็น Glock เนี่ยมันจะใหญ่ใช่ไหมบางที grip แล้วโดนแล้วแม็กชอบร่วงนะฮะบางคนมือใหญ่ แต่ทีนี้เขาเก็บปุ่มปลดแม็กมาซ่อนไว้อยู่ใต้ grip นะครับ คือ grip ลาย checker เนี่ยจะสูงเท่ากับตัวปุ่มปลดแม็ก เวลาปรับเวลากดทำให้รู้สึกกดง่าย เวลา grip ทำรู้สึกมีความแน่นความกระชับมากกว่าเดิมนะครับ เขาเก็บเรื่องรายละเอียดพวกด้านหน้า checker ด้านหลังด้านข้างมาหมดนะครับ ตัว frame frame หลังเนี่ยทำมาเป็น custom มาอย่างดีนะครับ ตัวโก่งไกมีตัวรับนิ้ว เห็นไหมครับ มีตัวรับนิ้วตรงนี้ร่องตรงนี้นะครับ ใต้โก่งไกมี checker ด้านหน้าไกสำหรับคนที่จับแบบนี้นะครับ ก็ มิติลวดลายของ frame ล่างนะครับ การเก็บงานมาค่อนข้างเนียนมากนะโลโก้ EMG โลโก้ Stud ทำมาค่อนข้างสวย สไลด์บนปาดสี่รูนะครับ ปาดสไลด์บนมาสี่รูลดน้ำหนักทำให้สไลด์กลับเร็ว ส่วนหลัง ยกสูง ส่วนหน้ายกสูงนะครับ เป็นส่วนหน้าส่วนหลังแบบแต่ง tactical นะครับ ก็ใครที่ใส่ dot ประเภทพวก ไอ เอ็ม อาร์ หรือ tactical นะครับ มันจะทำให้ตัวแป้น dot นะครับ วางมันมันถูกปาดลงไปใช่ไหมครับ พอเราวาง dot ลงไปเนี่ยมันจะลดต่ำลงมา ทีนี้ dot ก็จะยกสูงพ้นกับตัวเลเซอร์ด้านหลังทำให้เรามองศูนย์หน้ากับศูนย์หลังเนี่ยทะลุในทะลุ dot ไปด้วยนะครับ ก็บางทีในบางโอกาสที่เรามอง dot แล้ว dot อาจจะดับหรือ dot อาจจะทานอ่อนมองไม่ชัด เราสามารถมองศูนย์หน้ากับศูนย์หลังผ่านทะลุ dot ได้สำหรับตัวนี้ที่เขาออกแบบมานะครับ ตัวลำกล้องพูดไปแล้วเนาะเป็นบาเรลเดี๋ยวผมแกะให้ดูอีกทีนึงนะครับสามตัวนี้เหมือนกัน วิธีการถอดก็จะเหมือนกับปืน Glock ทั่วไป เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้เกี่ยวอย่างนี้นะครับ ดึงถอยหลังนิดนึง แล้วก็ดันออกได้เลยนะครับ จะออกง่ายกว่า Glock ดับเบิลยู อี นะครับ นี่ ชุดลั่นไกนะครับ ชุดลั่นไกชุดนกชุดบล็อกตัวนี้ยกของ ดับเบิลยู อี มาใส่ได้เลยนะครับ ยกทั้งบล็อกมาใส่ได้เลย งานตัวเดียวกัน โอเคนะครับ ไกเป็นไกทรงทารานนะครับ ไกแต่งจะเป็นไกใบใบไกเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ข้างในคือ V เลยนะครับ เฟรมล่างชุดยิง สามารถเปลี่ยนแบอันนี้เป็นบูทบูทเหล็กนะครับ ก็สามารถใส่แบริ่งครับเป็นเป็นบูทเหล็ก เป็นบูทเหล็กที่ ถ้าเป็นตัวของ V เนี่ยมันจะเป็นบูทเหล็กชิ้นเดียวกัน แต่ตัวเนี้ยมันจะมีแกนเหล็ก แล้วก็มีบูทตัวเนี้ยวิ่งอยู่บนแกนเหล็กอีกทีหนึ่งก็ถือว่าเป็นแบริ่งเหล็กในตัวนะครับ ถึงไม่ใช่ลูกปืนแต่เป็นแบริ่งเหล็ก แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวเฟรมปืน guide rod Guide rod สปริงหนึ่งชั้นนะครับอ่า มียาง buffer นะครับรับแรงกระแทกมาหนามากอันนี้ก็น่าจะป้องกันเรื่องของสไลด์แตกนะครับได้ดีเลย ตัวลำกล้องนะครับ ตัวลำกล้องสไลด์ไปนิดนึง ยกออกมานี่ เห็นไหมครับท่อนอกสามตัวนี้เหมือนกัน ปลายลำกล้องมีเกลียวสามารถใส่อะแดปเตอร์หรือว่าใส่ของแต่งได้นะครับหรือว่าจะแต่งแรงได้ล่าสุดนี้มีมาแต่งแรงไปแล้วนะครับแต่งแรงไปแล้วที่ร้านช่างแบงค์แต่งไปตัวหนึ่งสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยแปดสิบ ประมาณสามร้อยแปดสิบนะครับก็คือตัวเนี้ย มี รุ่นพี่ที่เป็นคุณหมออยู่ที่ลำปางนะครับก็ มา ซื้อแบบ ธรรมดาไปตัวหนึ่งนะครับสีบรอนซ์สีเทานะแล้วก็ซื้อสีดำล้วนเงี้ยแล้วก็แต่งให้ช่างแบงค์ใส่ท่อยาวแปดนิ้วนะครับใส่อะแดปเตอร์ใส่เก็บเสียงแรงอยู่ประมาณสามร้อยแปดสิบนะครับเป็นท่อรีดยาวแปดนิ้ว อันนี้เรือน hop ดูแล้วเป็นเรือน hop เดียวกับ V เลยนะครับ V เลย hop up นะฮะดันดันเฟืองมาด้านหลังเหินนะครับถ้าเกิดยิงแล้วเหินเหินมากๆดันไปด้านหน้าครับลูกมุดอันนี้คือชุดท่อชุด guide rod นะครับสไลด์ หนานะครับ สไลด์ทำจากอลูมิเนียมเนาะหนา แล้วก็ลูกสูบ โอเคตัวนี้เป็นลูกสูบ เวอร์ชั่นเดียวกับ ของ Glock Mod นะครับที่เป็นตัวปาดสไลด์นะครับ Glock Mod พวก Glock อาเอ่อ Glock สี่สิบห้า Glock สิบเจ็ด Mod อะไรพวกนี้นะครับเป็นตัวเดียวกันหรือจะเป็นตัว เอ่อ Galaxy Glock ลูกสูบเวอร์ชันเดียวกันด้านหลังจะเป็นด้านหลังเรียบนะครับลูกสูบตัวนี้นะ คือถ้าเป็นลูกสูบ Glock เดิมเนี่ยมันจะเป็นกลมใช่ไหมครับเพราะว่าตัวลูกสูบจะวิ่งอยู่บนในสไลด์แต่ตัวนี้เนื่องจากเขาปาดสไลด์เพื่อลด น้ำหนักมาด้วยแล้วก็ปาดเพื่อให้ใส่ดัดมาลูกสูบด้านหลังจะเรียบนะครับก็ความโตข้างใน diameter ของลูกสูบจะเล็กกว่าปืน Glock ทั่วไปดังนั้นความแรงจากโรงงานจะไม่ได้แรงเหมือนกับปืน Glock ที่เป็นสไลด์เต็มนะครับจะถูกลดน้ำหนักเรื่องความแรงลงมานิดนึงแต่ได้เรื่องความเร็วของสไลด์ที่วิ่งกลับ นะครับประมาณนี้ ก็ข้างในมีแค่นี้นะครับ เป็นโมเดล Glock สิบเจ็ดเลย ประกอบกับก็เหมือนเดิมครับ แต่สิ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือตัว ยาง buffer หน้าตัวนี้นะครับยางกันกระแทกทำมาค่อนข้างหนานะครับเพื่อป้องกัน เรื่องของสไลด์ที่มันกระแทกหนักๆแล้วอาจจะมีร้าวมีแตกนะครับเพราะเราใช้แก๊สแรงกันอยู่แล้วนะในไทยเวลาใส่กลับก็สไลด์เข้ามาแบบนี้นะครับ ตามร่องเลย แล้วก็คึบเนี่ยล็อกละ โอเคนะครับน้ำหนักตัวปืนโดยรวม อ่าตัวนี้คือ ต้องบอกก่อนว่ามันคือ Mac V นะครับ Mac V ก็สิบเจ็ดเลยนะครับใครที่ อ่าต้องการซื้อ Mac สำรองอาจจะไม่มีตูดที่เป็นตูด เป็นตูดแบบนี้ตูดทารางแบบนี้ไม่มีนะครับก็จะเป็น Mac Glock ธรรมดาเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูน้ำหนักกัน น้ำหนักตัวปืนรวมแมกกาซีนแล้วนะครับ ไอ้เจ้าสามสีนี้น้ำหนักเท่ากันหมดนะครับ เดี๋ยวไปหยิบแม็กกล็อกยาวที่เป็นขนาด กล็อกสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด ที่เป็นแม็กยาวมาให้ดูเนาะ แล้วก็เป็นไซส์ปกติ คือแน่นอนล่ะ ปืนตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะซื้อไปแล้วเพื่อลง ไอ พี เอส ซี หรือลงสนามนะครับ แล้วคงถามหาแม็กสำรอง ซึ่งแม็กสำรองของเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมาพร้อมกับปืนตัวนี้เลย เมื่อวันก่อนที่เราทำรีวิวไป นี่ครับ นี่คือแม็กที่บรรจุได้ ห้าสิบ นัด แล้วก็ตัวนี้ก็คือแม็กของ Glock สิบเจ็ด วี ที่เป็นไซส์ปกติ ของขาดตลาดมาค่อนข้างนานเลยนะครับ แม็กตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แม็กตัวนี้มันคือแม็กเดียวกัน นะเห็นไหมครับ คือแม็กเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมด นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นแม็กที่เป็นฝาตูดตัวนี้เนี่ย ผมคาดว่าในอนาคตเนี่ยผู้นำเข้าน่าจะต้องสั่งที่เป็นรุ่นนี้แล้วเป็นฝาตัวนี้มานะครับ แต่ถ้าเป็นแม็กก๊อกสิบเจ็ดที่เป็นตูดเรียบธรรมดาทั่วไปแบบนี้ เสียบได้เลยนะครับ เสียบ เสียบแล้วใช้งานแล้วก็ยิงกันได้เลย แบบนี้ นะครับ ดูไม่น่าเกลียดนะ แล้วก็ใครที่อยากใส่เป็นแม็กห้าสิบนัด ก็สามารถใส่ตัวนี้ได้ นี่ เป็นแบบนี้ ถ้าใส่ห้าสิบนัด เออ ใส่ทีนึงยิงได้ยาวๆนะครับ ห้าสิบนัด แม็กห้าสิบนัด พันหกร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเกิดเป็นแม็กสำรองของตัวก๊อกสิบเจ็ดตัวนี้นะครับ แม็กสำรองอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ถ้าแม็ก แม็กยาว ห้าสิบ นัดเนี่ย พันหกร้อยห้าสิบ บาท นะครับ น้ำหนักตัวปืนโดยรวมเมื่อกี้อยู่ที่ นี่ครับ เจ็ด เจ็ด ประมาณ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดร้อยสี่สิบ กรัม หรือประมาณ เจ็ด ขีด อันนี้คือรวมแม็กนะครับ รวมแม็ก ถ้าเกิดเราถอดแม็กออกมันก็จะได้ตามนี้ โอ้ เยอะเหมือนกันนะ หายไปสามขีดเลยนะฮะ เพราะแม็ก แม็กนี่หนักอยู่ เนี่ย สามขีดกว่า ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ กรัม อ่ะ กลับมาทางนี้นะครับ ตัวปืนเรา เรารู้ข้างในหมดแล้วเนาะ อ่า อันนี้ก็คือสีดำ สีดำนะครับ ดึงแกะถอด ปุ๊บ เหมือนกันหมด ถ้าเรายิงแล้วลูก ยิงแล้วลูกมันเหิน คือยิงแล้วมันเหินก็คือเรา เราต้องปรับ hop up มาด้านหลังนะครับ ดันมาทางลูกสูบตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิดเรายิงแล้วมันมุดอยู่มุดอยู่ก็ ดันไปทางด้านหน้าครับ คือปรับไปทางด้านหน้าลูกมันจะเหินขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือ hop up เอ่อ ท่อเมื่อกี้ลืมพูดถึงท่อข้างใน ท่อข้างในนะครับ ท่อในเป็นทองเหลืองนะครับ ยังเป็นท่อเดิม หกจุดศูนย์ห้า หกจุดศูนย์หก เรามีท่อรีดที่เส้น หกร้อยห้าสิบ บาท ไซส์เดิมของปืนก็ เป็นท่อของ Glock นะครับ Glock สิบเจ็ด ไซส์เดียวกัน ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท เป็น หกจุดศูนย์หนึ่ง หกจุดศูนย์สอง ที่เราตัดเอาไว้ขายนะครับ แล้วก็ตัวเรือน hop เนี่ยผมยืนยันว่าเรือน hop ที่เป็นเรือน hop เดิมๆจากโรงงานของ ดับเบิลยู อี กับตัวยาง hop เนี่ย เขาเวอร์ชั่นใหม่ๆเนี่ยเขาทำมาค่อนข้าง perfect แล้วนะครับ แทบจะไม่ต้องไปเปลี่ยนยาง hop เลย เปลี่ยนแค่ท่อรีดก็จบละนะครับ โอเค เรารู้น้ำหนักและขนาดละ แล้วก็เดี๋ยวผม ให้ดู ความยาวของตัวสไลด์นะครับ สิบเก้าเซนติเมตรหรือเจ็ดนิ้วครึ่งครับโดยประมาณเฟรมล่างนี่ก็จะยาวที่เกือบแปดนิ้วนะครับ ความสูง อ่ะ อันนี้ที่ผมวัดนี่เพราะบางคนเขาจะไปหากล่องนะครับหากล่องว่ากล่องบางบางกล่องปืนสั้นบางตัวเนี่ยใส่ได้ปืนได้สองกระบอก อันนี้ความสูงโดยรวมประมาณหกนิ้วนะครับ ลำกล้อง ข้อนอกนะครับสี่นิ้ว ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาโหลดลูกแล้วก็เรามา ทดสอบกันนะครับ ซิลิโคนฉีดยังไงนะครับซิลิโคน ซิลิโคนเล่นฉีดตอนไหนฉีดตอนที่ หนึ่งตอนที่รู้สึกว่าปืนแห้งนะครับฉีดช่วงที่มันเป็นช่วงสไลด์นะครับ ช่วงสไลด์ช่วงที่มันมีการวิ่งนะครับหรือจะฉีดอัดไปตรงนี้ก็ได้นะครับหรือบางคนรักปืนเลยก็ รักปืนเลยก็นี่ฮะ ดึงปลดสไลด์มาก็ฉีดหล่อลื่นข้างใน แบบนี้นะครับ ฉีดบ่อยแค่ไหนไม่จำเป็นต้องบ่อยมากก็ได้นะครับ เดือนละสองครั้งครั้งสองครั้งอย่างนี้ก็ได้หรือเมื่อไหร่ที่เราเล่นเรารู้สึกว่าปืนมันแห้งนะครับเราก็สามารถเอามาฉีดหล่อลื่นได้นะครับในช่วงแรกที่เราอาจจะฉีดซิลิโคนหรืออัดเข้าไปเยอะมากเกินไปเนี่ย บางทีเนี่ยซิลิโคนมันเข้าไปอยู่ในลูกสูบเข้าไปอยู่ในลำกล้องทำให้เรายิงแล้วปืนอาจจะไม่มีทิศทางในช่วง แม็กแรกนะประมาณยี่สิบนัดยี่สิบห้านัดเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะครับบางทีกลุ่มมันอาจจะวิ่งแบบแปลกๆเพราะมันโดนซิลิโคนเนาะลูกปืนแต่ยิงไปสักพักแม็กที่สองแม็กที่สามมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับอันนี้ผมใส่ซิลิโคนหล่อลื่นเกือบทุกส่วนแล้วนะครับ ก็ดีนะครับ ฉีดแล้วเงางามป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะครับทำให้ปืนดูใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับซิลิโคนก็เหมือนแว็กนะครับแต่หล่อลื่นนะ อ่าต่อไปเป็นแก๊สนะครับ ก็ แก๊สเดี๋ยวผมแกะใหม่เลยนะครับ แล้วก็ลูกปืน ลูกปืนเดี๋ยวนะครับ อันนี้เป็นสองห้าเดี๋ยวแกะถุงใหม่เนาะ เนี่ยมันจะเป็นจุกแบบนี้นะครับแล้วก็บิด บิดหักหักนะหัก ป๊อกอย่างนี้ แล้วเอาลูกปืนตัวนี้ เอามาใส่ที่ speed loader นะครับ นี่คือ speed loader ของใหม่นะครับ สมมติเราใส่เข้าไปใน speed loader แล้วเก้าสิบนัด เราเอามา reload เข้าที่ magazine นะครับ ลูกปืนเนี่ย บางคนบอกไม่ใช้ speed loader ได้ไหมได้ครับเราก็เอามาหยอดตรงนี้ บางคนก็หยอดตรงนี้ นะครับหยอดตรงปากนี้แต่เวลาเราหยอดเนี่ยมันไม่เข้ามันไม่เข้าง่ายๆเนาะเราต้องกดพอเรากดไปเยอะๆเนี่ยปากมันมันบานหรือมันอ้าออกอันนี้ทำให้ปากเสียได้นะครับหรือจะหยอดแบบนี้ก็ได้ แต่มันจะหยอดยากนะฮะ ดังนั้นถ้าเรามี speed loader มันก็จะทำให้เรา โหลดลูกได้เร็วขึ้นนะครับแบบนี้ เนี่ย แล้วก็เขี่ยเขี่ยพยายามให้มันเป็นฟันปลาเนาะ เสร็จละ อ่าต่อไปเติมเติมใส่ซิลิโคนแล้วเติมลูกแล้วต่อไปเป็นแก๊สนะครับแก๊สเติมแบบไหนเติมวิธีการเติมเติมแบบนี้ถึงจะถูกนะครับ ก็คือกดลงตรงๆแบบนี้ นะฮะ เช็คก่อนนะ ขออนุญาตเช็คก่อน อ่านี่แก๊สเข้าปกตินะครับ อันนี้ถ้าวิธีการเติมที่ผิดก็คือบางคนเอามาเติมแบบนี้ เอาแม็กมากดลงเงี้ย ลองดูนะครับ มันจะเข้าแต่ลมนะครับ เข้าแต่แรงดัน แรงดันแก๊สจะเข้าได้น้อย ดังนั้นถ้าเกิดเวลาเติมก็ให้ จับตูดตั้งขึ้นแล้วก็เอาหัวกระป๋องแก๊สกดลง เวลากดก็ออกแรงตรงเนี้ย แน่นๆนิดนึงนะฮะ นับในใจนะครับ สามถึงห้าวิ หนึ่ง สอง สาม ทำแบบนี้ครับ ห้าครั้งก็เต็มละ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ถ้าเรากดไม่ตรงมันจะฟู่แบบนี้นะ มันจะฟู่แบบนี้ครับ นี่คือกดไม่ตรงนะ แต่ถ้าเราจิ้มตรงๆเนี่ย มันจะ เงียบไปเลย ถ้าเป็น V นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เต็มแล้ว สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นัดนะครับ ยี่สิบสี่ นัด ตัวปืนจะไม่มี safe ที่อยู่ด้านหน้านี้เหมือนของ V นะครับ ถ้า V เนี่ยเราดันตัวนี้มันจะ safe แล้วไกมันจะแข็ง แต่ตัวนี้เขาจะไม่มีแล้ว ตัวนี้จะกลายเป็น serial number ของตัวปืนนะครับ เอส เอส เอ หนึ่งสามศูนย์ ตัวนี้นะครับ ความแรงอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ นะครับ ถึง สามร้อย นะ อันนี้ สามร้อยสิบเอ็ด โดนเซ็นเซอร์นะครับ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ สองร้อยเก้าสิบหก เฉลี่ยโดยรวมก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ถึง สามร้อย บวกนะครับ ผมรู้สึกว่าศูนย์หน้าศูนย์หลังเขาสูงแต่ เซตมาดีนะครับจากโรงงาน โอเค ให้ความรู้สึกนิ่มนวลนะครับ เวลายิงสไลด์ เตะแบบนิ่มๆนะครับ ไม่ได้หนัก เติมแก๊สหนึ่งครั้งยิงได้เฉลี่ยประมาณถึงสามแม็กเลยนะครับ อันนี้แม็กที่สองนะครับ หมด แม็กที่สามนี่จะเริ่มอ่อนแล้วนะครับ แก๊สจะเริ่มอ่อนแล้วนะครับ ใส่เต็มๆเลยเนาะ เนี่ยแก๊สอ่อนแล้วนะครับ นี่คืออาการแก๊สอ่อนหรือแก๊สหมด ลูกปืนหมดพอดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวสไลด์ไม่แขวนละ สไลด์ไม่แขวนแล้วนะครับ ลูกหมดละ สไลด์ไม่แขวนเพราะว่าแรงดันแก๊สไม่พอ ก็หนึ่งแมกกาซีนเนี่ยยิงได้ถึงฉากสามแมกกาซีนนะครับ แต่ดังนั้นแนะนำแม็กที่หนึ่งกับแม็กที่สอง ยิงเสร็จปุ๊บหมด พอจะเริ่มแม็กที่สามให้เติมแก๊สอัดเข้าไปเพิ่มใหม่ นี่วนมาอีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะคลิปวิดีโอนี้ ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรมากเนาะเพราะเป็นรีวิวทดสอบเจ้าปืนสามตัวนี้ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ เดี๋ยววางเทียบอีกทีหนึ่ง เพื่อนๆชอบตัวไหนก็อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆครับสามารถแคปหน้าจอแล้วแจ้งแอดมินได้นะครับ ก็จะมีน้องนัทน้องแบงค์นะน้องเท่แล้วก็ ทีมงานที่ร้านคอยตอบตอบแชทอยู่นะครับ ก็ในลิงก์ ของคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ อยู่เพื่อนๆแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอเลยนะครับ มันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสะดวกทาง Facebook ก็แอด Facebook สะดวกทาง ไลน์ ก็แอด ไลน์ นะครับ สำหรับรีวิวนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบนะครับ รีวิวแบบบ้านๆของพวกเรานะครับ ใส่กันแบบสดๆ ตรงไปตรงมานะครับ วันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนแล้วสำหรับตัว Glock สิบเจ็ด STARK Industrial EMG ตัวนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ